สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ โอ้กลับมาแล้วนะครับ โอ้โห มี FC มานะ ฝนตกก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ FC ก็มากราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตนะครับเนี่ย นี่ เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักนะครับ น่ารัก ฝนตกก็ไม่หวั่นนะครับ ฝนตกก็ไม่หวั่น มาเซลฟี่นะครับเนี่ย เซลฟี่กับองค์ปู่ฝนตกก็ไม่หวั่นนะครับ นี่ครับ FC มาเซลฟี่กับองค์ปู่นะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก FC นะครับผม หลังจากที่เราไปทำบุญที่วัดมานะเมื่อกี้ กลับมาถึงก็เซอร์ไพรส์เลยนะครับ เซอร์ไพรส์เลย FC มา กลางสายฝนนะครับโหมาเยอะเลยนะครับ มาเยอะเลยนี่นะครับ อืมข้างบนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่นาลุงพลป้าแตนนะครับผม สำหรับสายบุญ สายยานองค์ปู่พญานาคนะครับ ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ มีความสุข ส่วนด้านล่างก็มาอีกหนึ่งคณะนะครับผม โอ้สุดยอดมากนะครับ นี่ครับ FC ตัวจริง สายยานองค์ปู่พญานาคนะครับ ใส่ชุดขาวนะครับ น่าจะมาจากวัดหรือเปล่านะครับ มาจากวัดแน่เลย ที่ไปทำบุญด้วยกัน FC กลุ่มใหญ่นะครับ FC กลุ่มใหญ่ เข้ามากราบไหว้ขอพรองค์ปู่นะครับนี่นะครับ มาเยอะมากนะครับ มาเยอะมาก FC กลุ่มใหญ่นะครับ ก็อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับผม มากราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชที่นาลุงพลป้าแตนนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเนาะ ประมาณนี้นะบรรยากาศหลังจากกลับมาจากทำบุญนะครับ กลับมาจากทำบุญ เก็บบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี นะครับผม น่ารักมากนะครับดูนะครับ ฝนตกก็ไม่หวั่นนะครับ นุนี้นุนี้ ข้าวเดียวหนึ่ง นี่นะครับบรรยากาศสดๆล่าสุด หลังจากนี้บรรยากาศที่ทุ่งนานะครับ ฝนก็ตกรินๆนะครับ ฝนตกรินๆปล่อยๆ เปียกอยู่ด้วยครับ เปียกอยู่ ว่าซานายเอ็นแล้วเนี่ย <laughs> แต่หาผ้ามาเช็ดได้อยู่ด้วย ฟังบุญได้อยู่ หาผ้ามาเช็ด ผ้ามาเช็ดด้วยกัน มันสาด น่าจะมาจากวัดนะครับผม เอฟ ซี หาผ้ามาเช็ด เห็นปลาไทยบ้านเซ็ตโตอยู่เมื่อเช้าเนี่ย ประมาณนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดสถานการณ์ที่นาลุงพลนะครับผม นาลุงพลป้าแตน นี่ บรรยากาศสวยๆนะครับ ก็คาดว่านะครับฝน ฟ้าฝนน่าจะตกตลอดทั้งวันนะครับ ดูจากท้องฟ้าละ สภาพอากาศฟ้าไม่เปิดนะครับ ฟ้าไม่เปิด นะครับ พี่เหน่งครับพี่เหน่งมาแล้ว อืมพี่เหน่ง แอดเหน่ง มาถามข่าวข่าว ก็มาเก็บบรรยากาศนะครับพี่เหน่ง เก็บบรรยากาศ FC มาไหว้องค์ปู่นะครับก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับสวัสดีครับ